เพราะว่าเป็นยังหักแซงอยู่
สวัสดีครับ ซีพีสองครับนี่ มาดูเขาเก็บมันเที่ยวสุดท้ายแล้วครับ ดูครับ
อันนี้เอาหมวกเอาหมวกไปที่ใส่
สีเจ็บบอกว่าวันนี้สุดยอดเลยมี โอ ที ด้วย มี ที โอ เอ ด้วยวันนี้ <laughs> โอ้ยหิวน้ำปั่นแท้หนอแล้วซื้อน้ำปั่นมาเลี้ยงหนองานนี่วะ น่าสอ ซื้อน้ำปั่นมาเลี้ยงนะมะหิวน้ำปั่นแบบแถวทางนู้นน่ะ
ว่า
เอ้ยโทรไปไม่เคยรับดอกจะให้น้ำปั่นไปส่งอยู่บ้านน้อยไม่กล้าไปซื้อ
รอบนี้แหละนักเติบ
ครับสอใช้ แอล ห้าสิบ ขุดนะครับปีนี้
ที่ได้มาสองปีแล้ว
ขุดอย่างเดียวแล้วครับนี่ เมื่อกี้พอดีเลยเดี๋ยวไปดูสวนเจ้าของได้ไปถ่ายคลิปรถยกกล้องของนู่น <laughs> วิ่งไงก็ไม่ใช่เขาเกือบเสร็จ คนงานคือนอนสบายเลย
นี่มันปีที่แล้ว มันปีที่แล้วนะ
ไปที่เราไปก่อนเด้อ
ยังจะเอาอีก
หัวใหญ่เติบอยู่เด้
เอาเปียไปปะ
ก็ได้เดี๋ยวไป
จักขวดนะจงให้จักขวดได้ไปยัง
เออ
เหลืออยู่บ่
โอ้ยเสื้อไหมตัว
เสือไหม
บ่บ่มีเงินนี่หรอ
คือว่าจะสั่น คิดอย่างนั้นขึ้น
ฮะ ไปไป
เกิดให้ยายพิษกินนะยายพิษอยาก
ว้าลงพุงเลย มันหกเดือนกี่วันเนี่ย มันปรังเลยเนี่ย ตัวสอขุดมันปรังเลย
ขาวแต่เขาขาวมีแต่หัวแบบไม่ออกไอ้เรื่องเรื่อง
แทนที่จะให้เขาดันตรงนี้ให้แล้วก็ลงมาตรงนี้ใกล้ๆ
อันนี้มันฝรั่งหัวขาวๆ
จะว่าไม่เสียเวลานะแบกไปไงเสียเวลาดิ
อู้อะไรมันไม่
บอกบอกเขาเมื่อกี้กันแล้วเนาะให้เขาปาดไปทางนี้หนึ่งรถลอยตัวนี้นะ
ทางห้อง
อู้มานี่ก็ได้ตัว
ฮะ
นี่เขาทำอะไร เราทำไปแล้วนะไม่ต้องบอก
โอ้น้องน้องเมียบักอันอ้วนว่าที่บักอัน บักอันที่อันตา น้องเมียบักอ้วน
ทำทางครับทำทางให้อีตุ๊กออกนะครับเนี่ย
เลาะบ้านที่บ้าน เลาะบ้าน
เมะ
แต่แม่เนี่ยเป็น พ่อกับอ้วน
คืออะไร
พี่เคยบอกอันนี้น่ะ
เที่ยวที่สี่ไม่สอเนี่ย
พี่เจี๊ยบ มาทางนี้
เนี่ยนมเอากินมัน นมกล่อง แล้วกล่องหนึ่ง แล้วตาซอย
เมื่อกี้สองถึงสองตันเมื่อกี้
สองตันสอง
ไอ้ยาขนาดใส่เล่นๆนั่นเนาะนี่แต่กระทืบไปสามนายเนาะ
คุยก่อน
เอาทางนี้ก่อนก็ได้นะ มาต่อ
เอานี่เลย
ตรงนี้มันน้อย
ฮะเข้ามาตัวนี้
และวิ่งเข้ามานี่เลย
อ๋อนี่ยังไม่หมดเลย รอแถวเอากล้องตอนนี้ก่อน
เอาทางนี้ก่อนก็ได้นี่
จะบูมกลับบ้านแล้ว
แล้วตลอดแถวนี่มาหมดแล้ว มองไม่เห็นหรอ
ขับไปเที่ยวที่สี่ครับโซโซ มันนี่อะไรเที่ยวเที่ยวสี่เที่ยวครับมัน ครับเหลือเต็มแล้วครับเนี่ย
ไม่มองไม่เห็น ว่าจะไปทางนู้นอยู่ว่าเอ๊ะทำไม เราก็ลืมมาสักนิด พูดเธอมาเธอ
<laughs>
เราก็หกไอ้จ๊อด เครียดอีกแล้ว
โอ้ยใส่น้อยแล้ว ไม่จะไม่ได้กินก็ยอดนี่เลย
เท่าอะไรนะมันมันเยอะเท่าอะไรมันเยอะมาเร็วเถอะ เฮ้ยเดินเยอะโพดโฮมมัน อันนี้รีบปักธงขาวไว้เด้อ
เอาดิ
<laughs> ถ้าเมื่อกี้ตาตาเสียแกไถอ่ะได้ตั้งเยอะหาส่วนเล็กๆเอง
ใครมาเก็บ
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเก็บ
ตรงนี้ใครใครมาเก็บ
เก็บแบ่งครึ่งกันเก็บครึ่งกับคนเก็บอ่ะ คนเก็บครึ่งหนึ่งเจ้าของโซนครึ่งหนึ่ง
เอาไม่ได้เตรียมมาถ่ายพรุ่งนี้นี่ตั้งแต่วันไหน
ไม่รู้
ไม่ได้บอกนี่
ไม่พูดได้เลย
เอาเกี่ยวกับอะไรกับยา
โอ้ใครไทยก็ได้ดอก
พูดถึงนะพูดถึงไปก่อนนี่เพิ่งถ่ายเลย ให้น้องเคยมาถ่ายก็ได้เด้สี่ห้านะ <laughs> เซลฟี่สองนี่น่าจะมีแรงเยอะนะพูดถึงนะไม่ได้แรงเยอะอยากจะยกแบบฮึดเลยดูให้ดูให้ดู
ซื้อสมัย
ซื้อนานแล้วไอ้เครื่องนั้นตกหายพอหายเจอปุ๊บเสียดายตังค์เลยไม่น่าซื้อเครื่องนี้เลย
นี่เดี๋ยวเขาถอยมา
ทางนี้ด้วย
เนี่ยเอาทางนี้ก่อนนี่นะ
มามามา
เนี่ยสองแถวนี่นะ เอาไปจ่อเลย
เอาไปยังกันอ่ะ
นึกว่ามันมีฝั่งนี้แสดงว่าจะข้ามไป
ฝั่งนี้กอละเข่งฝั่งนี้ กอละเข่ง
นี่ไงกันเลยวันนี้แหละ นี่เราไม่นี่แหละเนาะ
อู้เที่ยวละสี่พันกว่าด้วยนี่ สี่เที่ยว แต่ว่าหมื่น หมื่นหก เฮ้ยสอนได้ไหมเที่ยวละสี่พันกว่าได้ไหม สี่พันกว่าอันนี้นี่ก็มันหมื่นหกเนาะหมดนี่ ถึงไหม อ๋อก็มันสองบาทยี่สิบห้าเนาะ
หมื่นหกแสน
มือบุกสาหัส
คำนวณดีนะ
แต่ว่าต้องคำนวณเราทำมันเนาะต้องคำนวณเนาะ
นักธุรกิจต้องคำนวณได้ใช่ไหมอ่า
คำนวณเราจะได้ปีหน้าเอ้ยเอายังไงว่าปีนี้ได้แค่นี้เราต้องเบิ้ลไปอีกให้มันได้เยอะกว่านี้
ไอ้ที่ภาษาว่าแพง
ควรปลูกควรปลูกห่างปลูกทีไหมอะไรอย่างงี้
ไอ้ปีที่แล้วมันถูกเลือกหัวดี เดี๋ยว
นู่นนู่นนู่นต้นหนึ่ง
ใช่หรอกเราแต่ยาอยู่ก็จบแล้วมันมันมีอะไรเยอะการทำมันแค่นั้นเอง
กับใส่ปุ๋ยนิดนึงใช่ไหม
แค่นั้นเอง มันแพ้ยามัน แต่นี่ดีมันไม่มีพวกยานั่นเนาะยาที่วัวควายกินนั่นมันเป็นแค่ดาวกระจาย ถ้าเป็นไอ้ยาแบบอะไรนะยาฟุกอยู่ตามทุ่งนานะอื้ออันนั้นรากมันทิ่มหัวมันเลยดิ
ยก ยก
เฮ้ยตาลายจนนี่ เฮ้ย รถข่อยตัวนี้
ถอนมาช่วงนี้มันดีอย่างหนึ่งช่วงโควิดเขาไม่ให้ใช้ตังค์เลย
ว่าให้ใส่ต่างที่กินยัง
เขาให้เก็บไว้ซื้อเก็บกับข้าวอย่างเดียวเขาไม่ให้ซื้อเหล้าซื้ออะไร
เฮ้ยจ๊อดกับข้าวกินกับเกลือ
<laughs>
ของดีกินกับเหล้า
เขาไม่กินเหล้าหรอกช่วงโควิดมันจะติดเชื้อ
เวลาเศร้าเรากินกับเกลือ น้ำพริกเผา
อยากอยากแบบนั้นนี่ นอนแซ่บ น้อง ปงมันแล้วอะ หาถังเส้นท้ายเอา
ใช้ได้ใช้แบบ เราใส่ปุ๋ยไปเนาะ
งานปุ๋ยไว้ ตัวนี้ได้ใส่เสียปลา
ใช้ตักดิน
เฮ้ยไม่มีอะไรทำของรถซอไปเองรถน้อยไปจรุยไปเองนี่ระเบิดไอ้ซ้ำนี่แหละ แล้วก็พานรถใหญ่ยกร่องประหยัดอีก
หากินเขียดกินหอยขบหอยจูบ
รถไถแค่น้ำมันสองร้อยร้อยห้าสิบนั่นแหละ
เดียวพอจอด
แค่นั้นเลยจ้างเขายกร่องเอาแล้วก็เอาไอ้ เอาไอ้รถน้อยมาจรุยพาขุดไม่ใช่ขุดตื้นๆนะเด้อนี่มันขุดลึกเลยนี่ มันระเบิดให้พร้อมมันนี่เนี่ย
ไม่พอไม่พอถึงวัน ไม่พอถึงวันหายใจ
อยู่ใกล้อะไร
เอ็งไม่รู้ว่าสสถอนนะรู้อย่างงี้นี่เขาให้ไปเอาขี้ไก่ยี่สิบถุงปุ๋ย เขาเกือบทิ้งเขาใจ เขาล้างทำความสะอาดน่ะ ขี้ไก่แบบมีแต่ขี้นะ ก็ใส่ต้นไม้ตายอ่ะ
เกี่ยวกันไปอีก
ทุดินงี้แน่นเลยแหละ มันแน่นเลย
เดียวไปแล้ว
มันไม่ค่อยติด ถ้าดินในจงหน้าแรงหุยๆแม่ ฟรีเล่นอยู่นั่นแหละ
ว่าเด้
โอ้ ป่าฟลิวรึงเมนเหร
แข็ง
ครับ
เย็บ
ก็ป่าเลี้ยงมาน้องเองเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะมือไปเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับเท่าเกน้ำปั่นครับเท่าเกน้ำปั่น วันนี้มีชาอะไรมาบริจาคครับวันนี้
จะเอาสิ
ไอ้ชาติมึงเอาไหมกูเบิ่งดูสเก็ตน้ำปั่นนี่
อ้าวอ้าว
อะไรหัวแรงอ่ะมาแรงอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
มันไม่เป็นจังหวะ
เอามาให้ยายเบิ่งดูสเก็ตน้ำปั่น เห็นหน้ามา
โอ้น่ารักเด้อ นักแบบอ่ะ <laughs> ดูอันนี้พูดถึงน้ำปั่นปุ๊บแบกแบบไม่เหมือนไม่ต้องใช้แรงเลย <laughs> ที่มันตะเลิดเด้อ
ไทยอย่างเดียวเนาะมึง
<laughs>
โอ้ยชายคนอื่นบ้างเถอะ
ไม่ไม่จะถ่ายถ่ายตะเกียบน้ำปั่น เพื่อเขาจะเลี้ยงน้ำปั่นสักแก้วหนึ่งอะไรอย่างงี้นะ ก็ได้กินของฟรีอะไรอย่างเงี้ย
จะมึงมึงอยากเนาะของฟรีนี่
โอ้ไม่ได้เลยของฟรีไม่อร่อยเลยถ้าซื้อเขาไม่อร่อยเลย
ไม่ไปทายสแกไม่ใช่ยกรองมันให้ ตะเนด
ไปหรอก ขาด
ตรงไหน
หลังบ้าน
ทุกวันนี้คลิปเยอะแยะค่อยถ่าย
อ๋อเข้าไทยเหรอบอก
ใช่เน็ตนี้
เน็ตไหน
เน็ตใหญ่
เน็ตจะล้นนะนะ
เน็ตเอฟิว
บอกเน็ตฟิวนั่น
เอานี่ นี่นี่นี่
นู่นแหละ
โอ้มันก็ไอ้นี่ขี้ยางเนาะ
นี่ดิ
ไม่เจ็บปวด
เขาปีนนี่ดิไม่เห็น
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับรถไถซิ่งนะครับกลับบ้านดีกว่าครับ
หัวว่ะ ขอสองสามเมื่อไหร่